กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะกับสองสาวไก่สาวลาวเนาะพี่น้องกับบรรยากาศยามแลงเฮามาฮดสวนมักพริกอยู่นะของสาวไก่เองเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มากับสาวเข่งอีกคือเก่า อยู่นะสองคนเนาะ พากันลงมาฮดสวนมักพริกพี่น้องกกมักพริกกำลังงามๆเลย มีผักบัวผักนะหอมป้อมผักซีเนาะพี่น้องก็ผักกาดก็ได้ตายแล้วเนาะตายแต่เฮิงเติบแล้วก็ได้กินประมาณ 4-5 เถื่อนี่แหละ
เดี๋ยว
แล้วล่ะบ่ มาพี่น้องมาฮดนำกันเลยตอนนี้ตะเวนตอบ หน้าผากเหลือบแห้งกะลี <laughs> เจ็บอีกแดดก็ได้เนาะแดดอัน ยามแลงก็ยังแหมอยู่คือเก่า
สบายดีเด้อพี่น้อง มาหดผักน้ำสาวไก่มื้อนี้
เอ้ย เฮาต้องแก้สุกมือเด้เฮาสิหดผักอันนี้เนาะเฮาต้องหดแบบ หดประหยัดแน่พี่น้องเอ้ย
น้ำไก่บ่
แม่นน้ำไก่ก็แม่นเนาะ บ่เห็นตัวเองเนาะเห็นแต่ครึ่งหนึ่ง บ่ได้เห็นหน้า
ไม่ใช่ก็เงยๆขึ้น
รับแน่
จ๊ะเอพี่น้องสบายดี ปรับกล้องให้สาวไก่ก่อนเฮาแนมออกมาใส่กล้องนี่มันบ่เห็นเนาะมันยังมืดเนาะขออภัยเด้อพี่น้อง
นี่ เราก็สิหดไปแบบนี้เลย หดแบบประหยัดแหน่จักหน้อยเนาะอยู่ลงมานี่ก็หนักนะ โอ้กล้ามใหญ่เลยเนาะ
ให้มันใหญ่แหน่พอได้แบกเขา
อันนี้จะเป็นผักหอมป้อมเนาะทางนี้
งามเนาะต้นน้ำพริกหน่วยใหญ่ๆพริกหน่วยใหญ่ๆคือปีนะคะบ่เฮ้ย
แม่นต้นมะพริกนี่งาม แม่นแล้ว
ว้าว
บ่แม่น เพราะว่า เอาเบี้ยมะพริกอยู่น้ำเพิ่นเนาะ บ่แม่นเบี้ยมะพริกของสาวไก่เองเด้อพี่น้องปีนี้นะบ่ได้มีมะพริกเผ็ดคือเก่าแล้ว <laughs> ปีนั้นนะกินมะพริกเผ็ด กินกับประหยัดนานเบิดแน่หากะเบิดนี่ได้มะพริกตั้งแต่ ปีวังก่อนปลูกวัง ปีวังลังนี่บ่ได้กินเลยแบ่ของสกายนำเบิดเลย แบ่5โต6โตเข้าไปกินจนเบิด บามือหนึ่งแล้วก็ออกมาฮดเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้มาฮดทุกมื้อเนาะ ມື້ນີ້ພໍດີຖືກມື້ຫົດເລີຍ.
ຕາມຕິດຊີວິດຜູ້ສາວບ້ານໆ.
ແມ່ນ ດຸໄດ໋.
<laughs> ການແຕ່ງໂຕແຕ່ງຕົນເຮົາກະຊິບໍ່ຄືສາວໃນເມືອງດອກເດີພີ່ນ້ອງ ແບບທຳມະດາເນາະ ເສື້ອຍືດກາງເກງຢີນ ເສື້ອແຂນສັ້ນສົ້ງຂາຍາວ ບ້ານເຮົາວ່າງ່າຍໆ. <laughs> ວ້າຍ ພໍຢູ່ບໍ່ ອັນນີ້ພໍຢູ່ບໍ່?
ພໍ ພໍ ພໍ.
ຍັງໄມ່ຄຶ່ງເລີຍ. ເອົ້າ ບັນຍາກາດຍາມແລງພີ່ນ້ອງ ນາສາວໄກ່ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງລົດໃຫຍ່ເນາະ ຜູ້ແນມໄປກໍເຫັນ ນ້ຳບໍ່ຕິດທາງດຳເດ້.
ໄປ ເອົາກ້າມ ເອົາກ້າມ ນີ້.
ຂໍອະນຸຍາດສ່ອງສາວໄກ່ຍ່າງເຂົ້າມາຄົນໃກ້ໆ.
ທີ່ຈິງເຮົາກໍຫົດນ້ຳບໍ່ໄດ້ຫຼາຍພໍປານໃດເນາະ ແຕ່ວ່າພລິກມັນກໍງາມເນາະ. ເພາະວ່າກົກໜຶ່ງເຮົາໃສ່ຢູ່ປະມານສາມກົກຜູ້ໃດ ເພາະວ່າເອົາເບ້ຍໝາກພິກເພິ່ນມາຫຼາຍ.
ໜຶ່ງ ສາມກົກໜຶ່ງ.
ເອີ ເວົ້າຜິດ.
ພີ່ນ້ອງສາວເອີຍ ຜັກຊີ ຄືຕຳບັກຫຸ່ງ.
ເຫງົາໜຶ່ງໃສ່ສາມກົກ ມັນລົດງຳກັນເນາະ. ເອົາໜ້ອຍ
ສາວຫົດຜັກຈ້າ ຫົດ
ແນ່ ຫົດໄປຫົດມາກໍລືມແລ້ວເດີ.
ນີ້ ນ້ຳບໍ່ພໍແທ້ໆເລີຍເທີ.
ລືມໜ້າລືມຫຼັງແລ້ວ. <laughs> ຫົດສວນນຳກັນເດີ. ປີນີ້ຫວັງວ່າຊິໄດ້ໝາກພິກກິນເນາະ ເພາະວ່າປີກາຍນີ້ເນາະ ເຮົາປູກບໍ່ໄດ້ກິນໝາກພິກເລີຍ. ເຈົ້າເຂ່ງກໍບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ.
ບໍ່ ພໍໄດ້ເລັມຢູ່.
ແມ່
ຍ້າຍວິວ.
ເຫັນບັນຍາກາດທາງນັ້ນຢູ່ບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ?
ແດດຄັກ
ເພາະວ່າແດດຕອບໜ້າຜາກ ດຽວນີ້ກໍທັງເຈັບທັງແຫມເລີຍ.
ຂະໜາດຄ່ຳແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ກໍ 4 ໂມງແລ້ວ 4 ໂມງ 15 ນາທີພີ່ນ້ອງ. ປີນີ້ຄິດວ່າບໍ່ຢາກໜາວປານໃດເນາະເຮີ້ຍເນາະ. ປົກກະຕິເດືອນ 12 ນີ້ລົມໜາວຄັກແລ້ວ. ຊິສິ້ນປີເດືອນ 12.
ຖ້າຟັງເບິ່ງອີກ
ຊິສິ້ນປີເລີຍ.
ຖ້າຟັງເບິ່ງອີກເນາະ.
ຟັງເບິ່ງປະມານວັນທີ 30 ເນາະ. ປີກາຍນີ້ຫະ ມື້ວັນທີ 31 ນັ້ນ ແຄ່ນັ່ງຢູ່ຊື່ໆກໍຍັງແບບ ປາດ ຂາສັ່ນ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າດົງເຂົ້າດາຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງ ນັ່ງຜິງໄຟຂ້າມຄືນ <laughs> ແບບມີເຕັນເລັກໆນ້ອຍໆ ປີກາຍນີ້ນະ. ປີນີ້ບໍ່ຮູ້
ວ່າປີນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໜາວຫຼືບໍ່ເນາະ. ຂະໜາດຕອນນີ້ກໍຍັງຮ້ອນ ຮ້ອນຫັ້ນນະ ເດືອນນີ້ນະຮ້ອນ.
ປົກກະຕິເດືອນນີ້ເລີ່ມໜາວເນາະ.
ແມ່ນ.
ຍາມກາງຄືນກໍວ່າອາກາດເຢັນຢູ່ ກະຄັນຊິວ່າກະນອນພັດພັດລົມກໍຍັງໄດ້ເນາະ ແບບມັນຄືເຢັນຄືຮ້ອນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນີ້ຄັນຊິວ່າກະອາກາດປ່ຽນບໍ່ ເດັກນ້ອຍກະເປັນຫວັດເປັນໄອຫຼາຍໄດ໋ ສ່ວນຫຼາຍເປັນຫວັດເນາະ.
ຟັງເບິ່ງເບິດເດືອນນີ້ກະວ່າໜາວ ຄືຊິໜາວມາເລີຍ.
ໜາວເລີຍແລ້ວ ຈົນຮອດເດືອນ 3 ເດືອນ 4 ພຸ້ນລະ.
เบิ่งผู้สาวรดผัก
อยากได้สวนใหญ่ๆเด้เนาะ เพราะว่าเราเอาไม้เฮ็ดน่ะมันบ่วิดแบ้พี่น้อง แบ้เฮ็ดแบ้กินแบ้เข้าได้เนาะ
คันโตเก่งๆมันโดดแล้วเด้ค่ะ
แม่น
กกพริกใหญ่จังซับจังแบบส่ำใดส่ำหนึ่งหั้นนะโอ๊ยลิ้นจังพันกัน <laughs>
<laughs> อันนี้ยังได้ตะหน่างเก่าปีกายนี่เนาะพี่น้องก็เลยยังได้มาอ้อมได้สวนใหญ่กว่าเก่าเนาะ
บักโกโก้ยื้อเทิงเลยนะคะ <laughs> คันมันใหญ่จักหน่อยค่ะมันโดดไปเลยเลย
<laughs> แม่น แต่ก่อนกะ นี่ก็เป็นสวนเก่าพี่น้องเอ้ย
ปีอันเรามาเก็บหั้นบ่เฮ้ยแม่นบ่
แม่นแม่นปีมาเก็บบังมักพริกตอนนั้นแหละน้องก็น่าสิเห็นเนาะ
หน่วยใหญ่ๆอะ
เคยเห็นคลิปไปแล้วเก็บมักพริกอยู่ในนี่นะ แล้วเราก็มาขุดเฮ็ดสวนใหญ่กว่าเก่า ใหญ่กว่าปีก่อนเนาะ เบิดแล้วน้ำ
เบิดแล้วถั่วอยู่เบิ่งคักแล้ว
เบิดแล้วจ้า ตัวแล้ว
เออ
เบิดแล้วบ่น้ำมาหันอันนี้เบิ่งให้ได้
อันนี้ค่อยรดแล้วอันนี้ค่ะ
หดแล้วเนาะหดแล้วก็คือถั่วแล้ว เพราะว่าเรากำหนดมาตั้งแต่2กระถางหนึ่งแล้วพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ขึ้นไปเอาอีกเนาะอันนี้ก็ยังลบไปลบมา
ปลูกแบบธรรมชาติพี่น้องบ่ได้ฉีดยาอิหยังแล้วว่าเฮ้ย
บ่ได้ใส่ฉีดยาหยังเลย
ใส่แต่ฝุ่นคันสิใส่ในกระปุ๋ยอะนะ
เอาแต่ พุดขี้งัวมาใส่ ใส่พุดขี้งัวอย่างเดียวเนาะบ่ได้อัน
ปุ๋ยเด้
ใส่ปุ๋ยหยังเลย
ส่วนแล้วบ้านนอกบ้านนาเราแทบสิบ่ได้ใส่เลยพี่น้องคันปลูกกินเองนะมีฝุ่นก็คือแบบทุ่มฝุ่นอย่างเดียว
สักอย่าง แม่
คันสิใส่แหน่ก็ปุ๋ยเร่งหั้นเนาะปุ๋ยอันเย็นหั้นนะคันบางคนหั้นนะแต่ว่านาสะเข่งก็บ่ได้ใส่พี่น้องแต่ว่ามันเป็นดินแบบว่าเราเฮ็ดเตานะมันก็เลยงาม
ฮะ
เดี๋ยวจักมื้อสิออกไปกับสาวไก่
ไปกินหมักทันเลยเนาะ <laughs> ไปกินหมักกะทัน
แม่น มื้อนี้ว่างคันบ่ได้ออกเนาะมื้ออื่นข้อยได้ไปตลาดไปหาเฮ็ด เราบ่ค่อยได้เฮ็ด
ยังบ่ได้เอาผักมาปลูกใหม่ นานตายนี่ซองนานเลย
หว่านผักสลัดเด้เฮ้ย
ก็คิดอยู่ได้ แต่เราอยากเอาผักบัวมาปลูกอีกอยากได้หัวมันเด้ยามนั้นเฮาผัดกินหัวผักบัวเนาะ
อืม
ตอนนั้นบ่ฮอดฤดูปลูกผักบัวหั้นนะผักบัวหัวนะ
แม่นยามนั้นน่ะ
เพราะว่าเฮาปลูกผักบัวหัวยามนี้
ปลูกผักนี่เขาก็สิส่วนหลายก็สิปลูกหน้าหนาวนี่แหละพี่น้อง
แม่นเพราะว่าเฮาปลูกเอาหัวมันไปปลูกอีกปีหน้าเนาะ
อืม ประมาณนั้น
ว่าสิเอามาปลูกอีกก็โดนแล้วนะว้าวแต่เฮิงแล้วยังบ่ได้เอามาปลูกอยู่ <laughs> ผักก็จะตายสิเบิดเลยเนาะ
คั้นส้ม <laughs>
ปลูกมักพริกอันซ้ำใส่นานผักแกมันห่าง บ่ได้เด็ดยอดได้พี่น้องนี่เพราะว่ามันขึ้นลายแล้วหั้นนะแต่ละปีได้เด็ดยอดได้เด็ดให้มันแตกออกให้มันลายกว่าเก่าเนาะ ก็เข่งเด็ดละบ่ อยู่นานะ
บ่เลยบ่ได้เคยเด็ดเดะซุข้อยปลูกบักพริกนะ
แต่ละปีนี่เด็ดได้
ปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติมันเลย
เด็ดให้มันแตกออกหลายๆโอ้ยจนงำกัน อันนี้บ่ได้เด็ดเลยเอ้าตัวนี้คือตายแล้วตายมากูจูดเลยนะ
อย่ามัน
<laughs> เป็นหยังเด็ดออกเลยซะ ตายเลยเป็นอีหยังเนาะ
บรรยากาศยามแลง
นี่แต่ต้นใหญ่ๆต้นงามๆเนาะพี่น้องถ้าว่าต้นใหญ่กว่านี้นี่เอาไปแกงใส่ไก่หรือว่าแกงใส่กระดูกหมูกระดูกงัวไปซี่ก็ได้เนาะยอดหมกพริกนี่ก็
แซ่บได้แกงใส่แกงนะ
แม่นเฮ็ด กินได้หลายอย่างได้พี่น้องเอ้ย ผักบัวบ่เป็นหัวพี่น้องเอ้ยปีนี้นะมันจะเป็นแนวใดบ่งามปานใด ผักบัวบ่งาม
โอเคเด้อพี่น้องเพิ่นสิประมาณนี้พี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสาวไก่
อยู่เฮือนจักมัน
เนาะ เพิ่นก็ขอจบคลิปพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบายดี
เฮาสิ
FC เด้อ
ตอนนี้เฮาสิหลีผักบัวเนาะพี่น้องหลีเอาเมื่อไว้อยู่เฮือนเนาะถ้าว่าเฮาได้หลายเฮาก็สิคั่นส้มผักเนาะพี่น้องเพราะว่า อยู่เฮือนก็มีแล้วเนาะ ใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องโฮมไว้ถ้าว่าเฮาได้หลายๆเฮาก็สิคั่นส้มผักบัวกิน บ่ได้หลีผักแต่โดนๆเลย หลีให้มันงามเนาะ อยู่ไกลจักสิได้ยินหรือบ่
มาพี่น้องเป็นมือกล้องให้สาวไก่มื้อนี้
มามามา
ขอยืนบังแดด
เก็บมาหึงแล้วบ่บางก็ได้ <laughs> เฮาสิมาหลีเอาผักบัวเนาะพี่น้องหลีให้มันงามเนาะ เพราะว่าเฮา
คันบ่หลีมันก็ตายถิ่มจ้า
แม่นๆตายถิ่นมาล่าแล้วต้นมันก็สิบ่งามอีกเด้ เราต้องหลีเอาต้นละใบเนาะ หลีมาคั่นส้มพี่น้องเอ้ย
นี่ใบซ้อนมัน
แต่เก่าผักบัวสิงามกว่านี้เด้
ใบมันใหญ่นี่ผักบัวเลยบ่นี่
บัวหัว
เหรอผักบัวเลยเป็นไดใบใหญ่กว่านี้บ่เฮ้ย
แม่ ผักบัวแบ่งมันว่า นี่ นานหนึ่งก็สิได้สำนีเนาะพี่น้องได้กำหนึ่ง เอาทางมาใส่
คลิปนี้ยาวๆไปเลย
บ่ได้ปลูกผักบัวเลยบ่ผักบัวแบ่งเนาะเขาเอิ้นง่ายๆฮะนะ บ่ได้ปลูกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลูกอยู่เฮือนเนาะปลูกไว้กินอยู่เฮือนค่ะบ่ได้ยากออกมานะเนาะยังพอได้เก็บได้ยังอยู่ผักบัวผักเสริม อันนี้เขาปลูกเอาหัวอย่างเดียวเลย เพราะว่าไว้ปลูกอีกปีหน้า เป็นนานของชาวไกลปลูกเลยพี่น้องนี่สองอันนี่นะ
รู้
จำได้
แต่ว่าจังขี้ลาย
<laughs> ตอนปลูกกับแม่เนาะ สาวไกลสิปลูกนานนี่นี่ สองอันนี่ กายหั่นก็สิเป็นของแม่ปลูกเบิดเลย มาปลูกผักนำกันเนาะสกายเป็นคนขุดนานเบิดเลยอันอยู่ในสวน ตัวแม่เพิ่นไปเวียกเพิ่นสั่งไว้เนาะมีแต่เพิ่นลงมาปลูกมังพริกเอง แต่ขุดนานไว้ให้ ตอนนี้เฮากะลิพักแล้วแล้วเนาะพี่น้องเฮากะสีขึ้นเมื่อเที่ยงแล้วก็เมื่อบ้านเนาะนี่พักที่เฮาลิได้แล้วเนาะได้โอหนึ่ง <laughs> นานพัก สี่นานเนาะ ได้พักบัวนี่โอหนึ่งก็สิตอบแดดแล้วก็มืดๆหน่อยเนาะพี่น้อง สาวไกก็สิกลับเมื่อบ้านแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวไกสาวลาวเด้อพี่น้องที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวไกสาวลาวเด้อพี่น้องสบายดี